โอเค คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องนะครับ อายุของมนุษย์นะครับ ว่าสูงสุดได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ต่ำสุดได้เท่าไหร่นะ ตาม ตามข้อมูลนะครับ ในพระไตรปิฎกนะครับ เท่าที่ผมจะจำได้นะ ก็จะมาเล่าให้ฟังประมาณว่า มนุษย์นะครับ ในอายุในอายุอสงไขยปีเนาะ อสงไขยปีเนี่ยมันนับเป็นตัวเลขไม่ได้ครับ จะนับเป็นร้อยล้าน ร้อยร้อยล้านปีก็ไม่ได้ แสนล้านปีก็ไม่ได้ ล้าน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 ปีก็ไม่ได้นะครับ เลยต้องเขียนเป็นอสงไขยนะฮะ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ ตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าอสงไขยนะ ผมก็จำไม่ได้ ผมจำได้แค่แค่กัป นะฮะ กัปเนี่ยมันก่อนอสงไขยอีกนะหนึ่งหนึ่งกัปเนี่ยมัน เอ่อหนึ่งกัปเนี่ยมันถูกอุปมาอุปเอ่ออุปมาอุปไมยไว้ว่า มีแท่งศิลาเนาะศิลาก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ สูงสิบหก สิบหกกิโล กว้างสิบหกกิโลนะครับ มันคือหนึ่งโยชน์อะนะครับ ทุกๆหนึ่งร้อยปีมีเทวดาเอาผ้าบางๆมาลูดหนึ่งครั้งแวบ อย่างเงี้ย อย่างนั้นแล้วทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำไปเรื่อยๆจนแท่งศิลาหมดนั่นน่ะถึงจะเรียกว่าหนึ่งกัปนะครับแต่ไม่รู้ว่าอสงไขยปีของ ของอายุมนุษย์เนี่ยจะขนาดนั้นไหมนะครับเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นก็ก็ไม่ทราบได้นะครับอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้จริงๆนะไอเรื่องไอเรื่องเนี้ยเรื่องอายุตรงนี้นะ แต่ว่าแค่จะมาเล่าคร่าวๆว่า พออายุที่เอ่อที่มนุษย์ไปถึงอายุได้ขนาดนั้นว่าเป็นเพราะอะไรนะครับหนึ่งมนุษย์ยุคนั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรมนะครับศีลห้าไม่มีตะไม่มีเอ่อตกบกพร่องนะครับ ทุกทั้งโลกเลยนะ ทั้งโลกนะครับ แล้วคราวนี้มนุษย์ยุคนั้นบริโภคแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับโรคภัยเขาเลยไม่มีนะครับ เขาจะมีความทุกข์แค่ หนึ่งง่วงนอน มีหนึ่งง่วงนอนสอง อ่าเขาเรียกนะถ่ายถ่ายท้องเนาะ เขาเรียกปัสสาวะอุจจาระนะครับอ่า สองนะสาม หิว นะครับหิว สี่กะ สี่นี่ เหนื่อยอ่าน่าจะเหนื่อยเหนื่อยจากการเดินทางเหนื่อยจากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเป็นเหนื่อยอย่างนั้น อ่ะ ประมาณนี้นะครับโรคภัยที่เขาจะเจอนะเขาไม่ได้เจอโรคภัยเหมือน เหมือนในยุคเราอย่างนี้นะครับคือคือยุคเรามันเป็นยุคช่วงมนุษย์อายุขาลงเนาะ อืมนั่นแหละ แต่ต้นต้นสาเหตุนั่นคือเป็นอย่างนั้นแหละนะครับมนุษย์ยุคนั้น จะเป็นจะเป็นกันซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ พอพอนานวันไปนะครับที่มนุษย์มนุษย์เริ่มอายุลดลงเนี่ยนะครับพอนานมันไปมันเริ่มมีการผิดศีลกันขึ้นมานะครับในบางอย่างนะครับก็ไม่รู้ว่าศีลไหนแหละมันจะต้องมีอยู่อยู่ในห้าศีลนั่นน่ะนะครับเกิดขึ้นมานะครับทีละยอมทีละยอมทีละยอมของมุมโลกนะฮะตามแต่ทีละต่างๆเนาะ คราวนี้นะครับพออายุมันลดลงเนาะ มันจะมีเรื่องของเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องของอาหารการกินอย่างเงี้ยครับมันจะมีการแย่ง แย่งกันเกิดขึ้นนะครับในในยุคนั้นนะ พอแย่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีมนุษย์บางกลุ่มนะครับที่ติดนะครับในรสชาติของเนื้อ นะครับของเนื้อ นะ ก็เริ่มไปหากิน ไปแล้วไปไปล่าสัตว์บ้างไปอะไรบ้างอ่ะ คราวนี้มัน มันอายุมันก็เริ่มลดลงมาอีกเพราะว่าอะไรหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีมันก็เกิดมาจากการ ทำการปาณาติบาตนะครับเราสัตว์พวกนี้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะซากศพของสัตว์นะครับเป็นสิ่งที่ก่อเกิดเชื้อโรคเนาะ อืม นะครับ แล้วคราวนี้ อ่ะ มันก็จะมีมนุษย์ บางกลุ่มเหมือนกันนะ ที่กิน ที่กินมนุษย์ต่างเผ่าพันธุ์น่ะอ่าในในโบราณมีนะครับมีนะของไทยก็มีนะแต่ไทยเลิกแล้ว เอ่อถ้าตามประวัติเนี่ยในยุค สองพัน สองพัน กว่าปีอ่ะยุคยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังอยู่อ่ะ ประเทศไทยสุวรรณภูมิอ่ะนะครับยังมีการยังมีการนี่กันนะกินคนต่างเผ่าอยู่นะ อืมเอาพอๆกันกับไอ้นั่นเลยอเมซอนเลย แต่นี้มันถูกเขียนไว้ใน ในเอ่อพระไตรปิฎกเนาะ นะแต่ในในพงศาวดารหรือประวัติอื่นๆไม่รู้ว่ามีไหมนะครับแต่อีกหนังสือหนึ่งนะครับพุทธศาสตร์สุวรรณภูมิเนี่ยอันนี้มี นะครับ ที่กล่าวที่กล่าวว่ามนุษย์กินเอ่อคนไทยเนี่ยไปไป จะเรียกว่าคนไทยทั้งหมดก็ไม่ได้จะเรียกว่าอะไรสุวรรณภูมินะครับ ประเทศสุวรรณภูมิเนี่ยก็ไปกินมนุษย์ต่างเผ่าพันธุ์ก็มีซื้อข้อข้อมูลเนี้ยมันได้มาจากแผ่นจานนะครับแผ่นจานในประเทศไทยนี่แหละ นะครับ เอ่อน่าจะน้อยคนที่รู้นะครับในในเรื่องนี้นะครับ เนาะอ่ะอันเนี้ยผ่านไปนะครับ แต่คราวเนี้ยในเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้โลกด้วยแล้วก็ เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มมนุษย์ผู้สามานด้วยผู้อยู่เบื้องหลังควบคุมโลกอ่ะ นะครับแต่อันนี้จะไว้ไว้เล่าใน ในในตอนอื่นๆนะครับตอนนี้เอาเอาเรื่องเหตุและผล นะครับที่มนุษย์ จากอายุสูงสุดนะครับจนต่ำมาถึงสิบปีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ ก็นั่นแหละ มนุษย์ พอมนุษย์เป็นอย่างนั้นน่ะนะครับจริงๆมนุษย์อยู่สุขสบายนะอ่าแต่ว่าสุขสบายแบบไหนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับต้นไม้โลกนะครับ พออายุลดหลั่นลงมาลงมาลงมาเนี่ยหนึ่งเลยคือสิ่งที่เข้ามาก็คือเทคโนโลยี ก็เข้ามาเกี่ยวนะมนุษย์ตั้งแต่อายุนั้นเอ่ออายุสูงสุดนั้นนะครับมันก็จะมีการสร้างนู่นสร้างนี่อะไรเงี้ยอ่า ตาม ตามนี่เนาะตามเทคโนโลยีตามอายุขัยของเขาเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเทคโนโลยีก็มีส่วนทำให้มนุษย์อายุลดลงเหมือนกันนะ ใช่ไหมเพราะเทค คือเพราะเพราะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเอาทรัพยากรทางธรรมชาติมาทำไม่ว่าจะต้นไม้อิฐหินปูนทรายอะไรต่างๆที่อยู่ในโลกนะครับเกิดอุตสาหกรรมต่างๆเนาะเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมานะครับ ทำให้เกิดโอ้ มันอาจจะมีโรคภัยทางทางอุตสาหกรรมบ้างหรือโรคภัยเกี่ยวกับ การทำปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีมาแล้วมันเกิดขึ้นมายังไงเดี๋ยวจะเล่าใน อี พี หนึ่งนะครับแต่ว่าเหตุผลเนี่ยมันมันมาเป็นอย่างนี้แหละนะครับอ่ะคราวนี้ แล้วทำไมมันถึงลดลงไปถึงในอายุอายุสิบปีนะครับ เอ่อก็คือ นั่นแหละตอนเนี้ยเราอยู่เราน่าจะอยู่ในยุคของมนุษย์อายุไม่เกินร้อยปี นะครับณตอนปัจจุบันนี้นะ ปีสองพันห้าร้อยกว่าเนี่ยนะครับไม่ถึงร้อยแล้วนะครับ อืม ก็ลองลองลอง ผู้ชมลองลองเทียบเคียงดูนะครับใครที่เกิดเนาะใครที่เกิด นับมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะยิ่งยิ่งคนยิ่งคนอายุมากๆอ่ะจะรู้ดีนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะนะตั้งแต่เด็กยาวจนมาถึงจนปัจจุบันเนี้ยเทคโนโลยีอ่ะมันถูก มันถูกพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรหลายๆอย่างมากมายอุตสาหกรรมต่างๆมันก็เยอะขึ้นถูกไหมครับ นะ อย่างที่เรารู้กันนะมันก็มีเรื่อง อุตสาหกรรมยาเห็นไหมมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับวัคซีนอย่างเงี้ย สร้าง สร้างเชื้อโรคหรือสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มาขายวัคซีนได้อะอย่างเงี้ย มันก็อย่างหนึ่งแล้ว หรือสร้างโรคสร้างภัยไข้เจ็บขึ้นมาเพื่อขายยาได้อันนี้ก็อย่างหนึ่งแล้วนะ คราวนี้ ในพระไตรปิฎกเนี่ยกล่าวไว้ว่าเด็กอายุสิบปีเอ่อตอนที่ผู้คนอายุสิบปีเหลือเหลืออายุสิบปีห้าปีเนี่ย พร้อมคลอดลูกนะครับแต่ว่าเด็กที่ออกมาเนี่ยคือออกมาจากท้องท้องพ่อเอ่อจากท้องแม่เลยนะ สามารถยืนได้สามารถเรียนรู้เข้าใจอะไรต่างๆได้จับอะไรเป็นอาวุธแล้วค่ะแล้วทำการ เอ่อประหัตประหารกันเองนะครับ ถ้าถามว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง คือตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากท่านดูนะ ลองจินตนาการตามนะครับ เด็กอายุแค่ไม่กี่ขวบ สามารถเรียนรู้ภาษาคนเอ่อเรียนสามารถเรียนรู้ได้เร็วกว่าพวกเราถามมันเพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีที่มันเข้าถึงง่าย ถูกไหมฮะ เทคโนโลยีตอนนี้มันมันเข้าถึงง่าย นะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์พวกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พ่อแม่บางคนเนาะก็ก็เลี้ยงก็เลี้ยงด้วยโทรศัพท์อะไรเงี้ยให้เด็กดูนู่นนี่นั่นเขาก็ได้ยินไงเขาจะได้ยินเสียงเขาจะได้เห็นภาพเขาจะได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปนะครับกลายเป็นว่าเด็กอาจจะสามารถพูดรู้เรื่องได้ตั้งแต่ สองขวบสามขวบหนึ่งขวบซึ่งมันจะต่าง มันจะต่างจาก มันจะต่างจากคนอายุโบราณโบราณอ่ะ เด็กอายุ สี่ห้าขวบอย่างเงี้ยเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้เพิ่งจะเริ่มเริ่มพูดได้เพิ่มเพิ่งจะรู้เรื่อง นะครับ โอ้จะหมดเวลาแล้ว